สวัสดีครับ วันนี้จะมาชวนคุยในประเด็นที่ว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ ตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะ ก็ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ เหนื่อยหนักกันมาทั้งโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือต่างชาติหรือต่างประเทศ เหนื่อยกันทุกคนทั่วโลกนะครับ ก็ตามที่เราเห็นข่าวกันทั่วไปนะ ทีนี้เนี่ย มันก็จะมีอยู่3กลุ่มเนาะที่ จะต้องมานั่ง คิดกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง กลุ่มแรกก็คือคนที่ทำงานประจำ อันนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นตลอดเวลานะว่า เราจะได้จ้างงานต่อไปอีกนานแค่ไหน หรือเราทำงานไปแล้ว บริษัทจะออกเงินเดือนให้เราครบทุกเดือนได้อีกนานแค่ไหนในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันนี้ เพราะว่าตัวบริษัททุกบริษัทเองก็เหนื่อยหน่ายสาหัสเหมือนกันนะตอนนี้กับเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้ 2 พวกกลุ่มแม่ค้าพ่อค้าต่างๆก็ไม่ง่ายนะ ก็ต้องมานั่งคอยลุ้นทุกเดือนว่าทุกวันว่า จะพอค่าเช่าวันนี้ไหม จะมีกำไรเหลือไหม ที่จะไปใช้จ่ายในแต่ละวัน หรือสิ้นเดือนเนี่ยจะหมุนเงินทันไหม กับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดหรือภาระดอกเบี้ยที่มีอยู่ ส่วนประเภทที่3ก็คือเจ้าของธุรกิจ อันนี้ก็น่าเห็นใจ เพราะว่า ไม่ว่ายอดขายจะมากจะน้อยหรือมากเพียงพอหรือไม่เพียงพอ สิ้นเดือนก็มีค่าใช้จ่ายตายตัวที่รออยู่ เงินเดือน ค่าเช่าตึก ค่าน้ำค่าไฟ ค่าใช้จ่ายจิปาถะ ซึ่งผมว่าเจ้าของธุรกิจตอนนี้ก็ ก่ายหน้าผากกันหลายคนเหมือนกันนะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันก็อย่างที่บอกแหละ ตั้งแต่โควิดมานี่มันเดือดร้อนกันทั้งโลกนะครับ เหมือนโลกมันหยุดนิ่งไปเลย การเคลื่อนไหวการเติบโตการฟื้นตัวมันเนี่ยยังน้อยมากนะ ในความเห็นส่วนตัวของผม แล้วก็เท่าที่เดินเดินตลาดหรือว่าพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าหรือเพื่อนหลายคนที่ทำธุรกิจก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหนื่อยหน่ายมากหนักมากตอนนี้นะครับ ก็ ไม่ว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนก็ตามนะ ก็คงต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ทำเต็มที่ เพื่อให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ หรือให้มันเจ็บปวดน้อยที่สุด หรือให้มันเสียหายน้อยที่สุด ก็ต้องพยายามสู้กันไป ไม่มีใครรู้อนาคตนะว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงกว่านี้ แต่ว่า วันนี้ก็คงต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็เอาใจช่วยกับทุกฝ่ายนะ ขอให้ทุกคนผ่านพ้นไปได้ แล้วก็โชคดีในสิ่งที่กำลังทำอยู่ แล้วก็ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้น ก็ให้กำลังใจกันไปนะครับ แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ